บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหรติอิสิปตะเนมิคะทะเย ตันตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตรา เทวะเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัง ลิกานุโยโขหิโนคัมโมโปทุชนิโกอะนิอะนะริโยอะตัทธสันหิโตโยจายังอัตตกิละ มาทามา มะถานุโยโค ทุกโขอะนะริโยอานันทสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ อันเตอนุปะคัมมะ มัญญิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะคุการณีญาณกะละนีอุปสัมมยะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัญญิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณกรณีอุปสัมมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอันทังคิโกมัคโขเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัญญิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขูการณีญาณกรณีอุปสัมมยาอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวันตติ อิทังโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลปิ ทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปะริเทวทุกขโท มนุสสามนุสุปายะสปิทุกขาอปิญเยหิอปิเยหิสัปปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัจฉังยัมปิจฉังนะละพันติ ตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข